เพราะเมื่อวานนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางประกาศบอกแล้วว่าเรื่องการให้ข้อมูลโดยเฉพาะที่บอกว่าอะไรนะเงินอะไรนะ
โอนเงินคริปโตจาก
เออ
ยู เอส ดี ที ไปเป็น Ethereum มีการยักย้าย
แปดพันล้าน
แปดพัน เก้าพัน ล้าน
แล้วบอกว่าออกมาพูดแล้วไปพาดพิงถึงหน่วยงานบางหน่วยงานด้วย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็แน่นอนทำให้หน่วยงานเสียหายปรากฏว่าคนคนนี้คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้เขาก็เคยไปกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ค่ะ
ล่าสุดเราก็ไปเจอตัวแล้ว
ค่ะ
เห็นบอกว่าคุณจีไหนตัดภาพไปที่คุณจีเลยเราบอกจีจีคือคนหันหลังนะฮะนักข่าวเราคือนลิศนะฮะปรากฏว่าเราก็ถามพ่อบิ๊กเต่าบอกเฮ้ยการมาพูดอย่างเงี้ย เห็นบอกว่าให้ข้อมูลเป็นเท็จหรือเปล่า
ใช่
แล้วยังไงคุณจีเขาอธิบายว่าคุณเป็นคนสนิทบอสพอจริงไหมทุกวันนี้
เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยที่บอกว่าผมเป็นอดีตที่ปรึกษาการตลาดของไอคอนกรุ๊ปเนี่ยเป็นคนหลังบ้านของบริษัทบอสพอลเนี่ยไม่จริง
อ้าว
นักข่าวเอาข้อมูลมาจากไหนไม่รู้ไปเติมแต่งกันเอาเองว่าผมเป็นอดีตที่ปรึกษาการตลาดมันไม่ใช่นะคะแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยมีความรู้ด้านการตลาดแล้วก็เรื่องคริปโตเล็กน้อยเท่านั้น
เอา
แต่ผมเนี่ยเคยไปทริปท่องเที่ยวกับบริษัทดิไอคอนปีหกสองมาก่อน
คือแค่ไปเที่ยวสุดท้าย
แค่ไปเที่ยวเพราะคนในบริษัทชวนก็เลยมีโอกาสไปดูรูปแบบบริษัทในฐานะนักการตลาดคนหนึ่งเท่านั้นแล้วข้อมูลที่ออกมาพูดว่าเรื่องคริปโตอะค่ะที่บอกมีเงินคริปโตเกือบแสนล้านซุกซ่อนอยู่แล้วก็แปลงเงิน
เออ
ยู เอส ดี ที เป็น Ethereum อันนี้ผมสันนิษฐานเอาเองโดยมีการอ้างอิงข้อมูลจากเพจเพจหนึ่งเท่านั้น
สันนิษฐานเอง
ใช่
ผมค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆ
อืม
เฮ้ย หลังจากนั้นเจ้าตัวบอกว่าเบื้องต้นข้อมูลคืออย่างนี้ เราเองเนี่ยแล้วผมว่าทุกคนน่ะก็ฟังไอ้หมอนี่หมดเลย
อืม
แต่เรามันมีอันนึงที่บอกว่าเงินมันไปตกสี่หน่วยงานใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ที่เขาเคยสงสัยเทวดาสี่หน่วยงานแต่ว่า
ใช่ คิดเอาเองเขาบอก
ฮะ
เขาบอกว่าเรื่องที่มีข้อมูลลับว่ามีสี่หน่วยงานรัฐรับเงินจากบอสพอลผมก็คิดเอาเองจากการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกับคุณเอกภพเนี่ยแหละเป็นเพียงการสันนิษฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบไม่ใช่การกล่าวหานะ
อ้าว
เออ
เดี๋ยวก่อนมันมีภาพเขายืนแถลงกับเอกภพด้วยไม่ใช่เหรอแถลงรวมอ่ะ
อืม
ไหนๆเอาเปิดมานี่เอกภพไปแล้วนี่นี่ฮะ คือล่าสุด เงินตกสี่หน่วยงานคือเรื่องอะไรนะครับเมย์
เป็นเรื่องที่ผมสันนิษฐานออกมามันมาจากการพูดคุยว่าเป็นไปได้ไหมเทวดาที่ว่านี่อาจจะเป็นสี่หน่วยงานนี้ที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าค่ะ
เอา นี่ ยืนยันก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยข้อมูลไม่ใช่หิวแสงอย่างที่รองเต่าบอกผมก็แค่ประชาชนไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของบริษัท ก็เลยเหมือนกับอยากจะออกมาแนะนำหรือเตือนอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เตือนประชาชนอย่าให้ตกเป็นเหยื่อของบริษัทนี้นะคะแต่ผมก็ไม่กังวลนะถ้าจะถูกแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าผมก็ไม่ทำอะไรผิดและให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
ไหนลองฟังเสียงจีหน่อยฮะ
เพจหนึ่งครับที่ออกมาแฉตอนช่วงที่มีกระแสตอนนั้น น่าจะเป็นเพจชื่อว่า The iCon Group แฉ แฉเหยื่อ ลูกเพจ ลูกโซ่อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าในข้อมูลตรงนั้นน่ะด้วยความที่ผมมี มีประสบการณ์ทางด้านการตลาด ผมดูข้อมูลผมจะรู้ว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลเท็จ หรือข้อมูลไหนเป็นข้อมูลจริง ซึ่งข้อมูลที่เขาเอามาแสดงนั่นนะมันเป็นข้อมูลที่ถูก export มาจาก Database โดยตรง ผมก็เลยคุยกับทางเพื่อนของผมว่ามั่นใจได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นข้างหลังเป็นข้างหลังเนี่ยเป็นคน export ข้อมูลมา แต่ว่าเขาอะแจ้งในเพจเขาบอกว่าเขาแฮกมา ซึ่งถ้าซึ่งถ้าคุณแฮกมาเนี่ย คุณจะไม่มีทางได้เขาเรียกว่าบัตรประชาชนหรืออะไรพวกนี้หรอก มันเป็นข้อมูลที่ ถูกดึงออกมาแล้วก็มีผมเรียกว่ามีการมาเรียกค่าไถ่ละกันเรียกค่าไถ่กันเอง
มีการโพสต์เลยว่า dealer เฉพาะ dealer ที่มีความเสียหายเนี่ยสามแสนหกเพราะว่าผมก็ต้องไปดูข้อมูลแล้วเขาก็เอามา list ให้เลยว่ามี มีฐานรหัสทั้งหมดเกินหกแสน
อ้าวทั้งหมดนี้
อืม
เอาแล้วยังไงต่อล่ะเนี่ย